สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพา เอากล้วยไปป้อนงัวเนาะ ป้อนให้เพิ่นนั่นให้เพิ่นลึงกับเฮาให้เพิ่นฮู้เนาะ นี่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  ถุงเงินน่ะขวัญเงินน่ะ เพิ่นนั่นมากินหญ้าเนาะนี่หญ้า กอหญ้ากอหนึ่งปลูกไว้นี่ เพิ่นสิมากินหญ้า เดี๋ยวสิพาเอาอันเพิ่นกินกล้วยบ่ทันเป็นนี่ เพิ่นเพิ่งได้เดือนกว่า สิพาไปเอา กังหันก็หมุนลุ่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 นพี่น้อง พาไปเอากล้วยไป ให้งัวกินให้เพิ่นคุ้นเคยกับเฮาเนาะ บ่ให้เพิ่นแคะอันนะจ๊ะ แคะก็คือว่าให้เพิ่นลึงกับเฮานะ ให้เพิ่นลึงให้เพิ่นบ่อันเพิ่นบ่ใจห้างใจสูนเนาะ มันได้กินกล้วยเพิ่นก็สิใจดี อันนี้ก็ อันนี้ตาลับ ตาลับ อันนี้ตาโต ตาโต ตาโตเนาะ ตาหลับตาโต เฮ้ยจ้ะมันมานำเด้อเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> กินกล้วยวะ มันกินว่ามันเป็นอันนี้ นี่ละกล้วยก็ได้ กล้วยที่จะเอามาให้งัวเนาะพี่น้อง กล้วยที่จะเอามาให้งัวนี่ ลายวีอยู่พี่น้อง อันนี้กลับมาแล้วนี่ เอากล้วยให้แม่มันดูนี่ เอากล้วยให้งัวกันพี่น้อง โอ้ยกูสิบ่สั่นงงๆปุ่นบ่น้องบัดนี้ บ่มีมืออันถืออัน ก็สั่นท่านผู้ชมเบิ่งยากแล้วเนาะ อ่ะ เออนั่นแหละ คือเอากล้วยให้เพิ่นเนาะ นี่ นางนี่อยากแคะเด้อนี่ นางอันเป่านี่เพิ่นอยากแคะ เพิ่นอยากแคะอันเต นางขวัญเข่านี่บ่แคะ นี่เป็นลูกของนางอันนั้นกินบ่ กินเป็นบ่นี่ เพิ่นกินบ่ทันเป็นเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นจึงกินเป็นเนาะ วันนี้เอาไปให้ซุ้มอื่นน้ำเนาะ ไปสิพาไปให้ ซุ้มอื่น ให้ซุ้มนั่นมันนี่ ท่านผู้ชมสิว่าโอ้ยคือสั่นยกยกเยกเยกแท้เนาะ <laughs> ทั้งถือกล้วยทั้งอันไทยเนาะ <laughs> ก็เลยสั่นเนี่ยจังหน่อย อะ นี่ อันนี้นาง อัน แห้งนาขวัญนางนี่ เป็นสาวเนาะ มันเป็นสาวบ่ทันได้ ผสมพี่น้อง อันนี้ก็ อิงฟ้ากับน้องรัก อันนี้ดอกไม้ นางดอกไม้ อันนี้ นี่นางดอกไม้ นางดอกไม้นี่เพิ่นสิกินดีเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่น นี่นางดอกไม้ อันนี้อัน อิงฟ้านี่ เอา เอา โอ้ย เห็ดตกมานี่ เอา เอานี่ กินบ่ทันเป็นบ่ดอกไม้ เอา ย่อ นั่น แสดงว่าอีอันดอกไม้นี่ วึบวึบวับวับแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ก้มเก็บกล้วย นั่น เอา อันนั้น น้องรัก อันนี้นางคูณ อันนี้ นางคูณนี่เพิ่นกินเป็นเนาะ นางคูณนี่ เอา นี่ นั่น เห็ดตกอีกแล้ว เอาอีย่อกิน เดี๋ยวไปเอาอีกก่อนพี่น้อง เอาอีกก่อน บ่คู่กัน เพราะงัวมันรวมทั้งหมดมัน 12 โตเนาะ 12 โตกับออกใหม่ มันนี่เพิ่นอันนั้น พี่ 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 ตัวน้อยเพิ่นกินบ่ทันได้เป็น ตัวน้อยๆ กินบ่ทันเป็น นี่ให้นางแม่ 12 อันนี้ โอ้ย ไล่ตาเลย <laughs> อ้าว แม่ 12 นี่ แม่ 12 เพิ่นกินเป็น เพราะว่าเพิ่นโตใหญ่เนาะพี่น้อง เพิ่น มึงความสูงความใหญ่เพิ่น ฮะ ความสูงความใหญ่ อ้าว หลุดอีกแล้ว เอา พี่น้อง ความใหญ่ของเพิ่น เดี๋ยวไปให้อันแม่ชบาก่อน แม่ชบา เนี่ย ให้เพิ่นคุ้นเคยกับเฮาเนาะ นั่น เฮ็ดหลุดแล้ว มันนี่ ทรงโค นี่ นางทรงโค ทรงโคก็มักกล้วยเด้ ทรงโค จังซี่แล้วเพิ่นก็ลึงเจ้าของแล้วบัดนี้ เอากล้วยให้เพิ่นกิน เพิ่นก็ลึงเจ้าของเนาะ ถ้าบ่ให้เพิ่นกินกล้วย เพิ่นอยากแคะต่อพี่น้อง เพราะว่างัวเฮาเพิ่ง เฮาซื้อมาบ่ทันได้พอปีเนาะ เดือน 5 ก็จังสิพอปี เดือน 5 จังสิพอปีซื้องัวมัน อ่ะ 12 อ้าว คูณ อ่ะ อีดอกไม้นี่กินบ่เป็นนำหมู่ มีแต่เฮ็ดตก ขนเงินก็กินบ่ทันได้เป็น สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแก้ว Family แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้